ตามมาชิม Channel
ตามมาชิมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชิมร้านเค้กเปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าร้านเค้กบ้านเจน เก้าสิบเก้า นะคะ ตรงนี้จะเป็นสาขาอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ามีหน้าอะไรบ้าง มากันเลยจ้า
การเดินทางมาเค้กบ้านเจน เก้าสิบเก้า สาขาเทิงนะคะ เมื่อถึงสี่แยกไฟแดงแล้ว มาทางถนนสายอำเภอเทิงเชียงของนะคะ เข้าซอยเวียงเทิง สิบห้า ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงเข้ามาค่ะ ร้านจะอยู่ด้านขวามือนะคะ เค้กบ้านเจนสาขาอำเภอเทิง ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์นะคะ มีเค้กให้เลือกหลากหลายหน้านะคะ มีทั้ง หนึ่ง ปอนด์และ สอง ปอนด์ค่ะ หนึ่ง ปอนด์ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วน สอง ปอนด์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทเองค่ะ ทางร้านยังมีบริการเขียนหน้าเค้กให้ฟรีนะคะ
เอา เอาหน้านี่นะเจ้า เจ้า เดี๋ยวเรามาชำระเงินกันนะคะ เก้าเก้าหน่อยเจ้า
เจ้า
นี่เจ้า
ร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยงามมาก แทนถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกินเค้กบ้านเจน เก้าสิบเก้า สาขาอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายกันนะคะ ตัวนี้ก็ หนึ่ง ปอนด์นะคะ แค่ เก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ หวานน้อยนะคะตรงนี้
เยี่ยมเลยค่ะ ตัวขนมปังข้างในจะนุ่มมากเลยนะคะ ส่วนตัวครีมข้างนอก จะเบาๆ แล้วก็หวานน้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม เค้กบ้านเจน เก้าสิบเก้า สาขาอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย อร่อยมากเลยค่ะ ปอนด์ละ เก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ ในส่วนของขนมปังนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวครีมนะคะ จะเบามากแล้วก็หวานน้อยค่ะ สำหรับ หนึ่ง ปอนด์นะคะ ก็สามารถทานได้หลายคนเลยนะคะ ถือว่าได้เยอะมากและก็คุ้มมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนเค้กบ้านเจน เก้าสิบเก้า สาขาเทิงนะคะ ตรงนี้จะมีเพจของเขาอยู่นะคะ ก็ search ไปว่าเค้กบ้านเจน เก้าสิบเก้า อำเภอเทิงเลยค่ะ จะเจอเลยนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเราจะตามไปชิมที่ไหนหรือจะมากินอะไร โปรดติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ